The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกขอส่ง case study ของลูกเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเพื่อจะได้นำตนให้พ้นจากน้ำสุรามหาโทษ อันเป็นทางมาแห่งความเสื่อมอย่างยิ่งแก่ชีวิตในวัฏสงสาร ลูกเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณแม่ ตั้งแต่ลูกจำความได้ ก็ได้เห็นภาพคุณพ่อซึ่งเมาไม้กลับมาบ้านเป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันที่แสนปวดร้าว เนี่ยภาพเมาไม้อย่างนี้นะเจ้าของผู้ผลิตก็ดีนะผู้จำหน่ายมันไม่ค่อยได้เห็นหรอก วันที่แสนปวดร้าวนำมาซึ่งความเสียใจอย่างยิ่งสำหรับเด็กวัยสามสี่ขวบ ที่เห็นพ่อซึ่งเมา มาแล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณแม่ขั้นรุนแรง ผู้ผลิตไม่ได้เห็นหรอก เป็นภาพที่คุณพ่อคุณแม่ต่อสู้กัน คุณพ่อ บีบคอคุณแม่ จนคุณแม่ หายใจแทบจะไม่ออก ลูกก็ได้แต่ร้องไห้ปานใจจะขาด หลังจากนั้นลูกก็ไม่ได้เห็นคุณพ่อขี้เมาอีกเลย เนื่องจากว่า หลังจากเหตุการณ์ทะเลาะตบตีกันเรียบร้อยแล้วคุณแม่ก็พาลูกหนีไปทำงานที่จังหวัดอื่น เห็นไหมจ๊ะ พ่อแม่ลูกพลัดกันไปเลยเนี่ย ลูกได้มีโอกาสได้พบคุณพ่ออีกครั้งตอนที่พ่อบวชเป็นพระ เพราะท่านได้ไปเยี่ยมลูกที่บ้านของคุณยาย และได้พบกับท่านเป็นครั้งสุดท้ายตอนที่คุณพ่อของลูกลาสิกขาแล้ว ได้ป่วยหนักด้วยโรคมะเร็งในปอดและถุงลมโป่งพอง ลูกได้เอาพระมหาสิริราชธาตุซึ่งเป็นพระของขวัญจากการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว บนมหาธรรมกายเจดีย์ ให้คุณพ่อได้อธิษฐานจิตด้วย ลูกจำได้ว่าคุณพ่ออธิษฐานจิต กับพระมหาสิริราชธาตุ แล้วท่านก็น้ำตาไหล และลูกก็ไม่ได้พบพ่ออีกเลยจนตลอดชีวิต เมื่อลูกอายุประมาณห้าขวบครึ่ง คุณแม่ ตัดสินใจเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ และก็นำลูกไปฝากไว้กับคุณตาและคุณยาย ที่บ้านของคุณแม่ พอมาอยู่กับคุณยายและคุณตา คุณยายก็เป็นคนดื่มเหล้าเข้าสังคม ดื่มทีละนิดกัน คุณยายจะมีเพื่อนที่ชอบดื่มเหล้าด้วยกันตามละแวกบ้าน ก็คือเพื่อนขี้เมานั่นแหละ วันไหนคุณยายอยากดื่มเหล้าก็จะไปหาเพื่อนขี้เมาของคุณยายที่บ้าน หรือตามร้านค้าของคนที่คุ้นเคยกัน ส่วนใหญ่วันที่คุณยายจะเมาคือวันพระอือหือให้มันได้อย่างนั้นดิ ปกติคุณยายเป็นคนใจบุญมักจะตักบาตรหน้าบ้านอยู่เป็นประจำยกเว้นวันเมา เมาไม่ตื่น มันเขามีแต่เมาไม่ขับนี่เมาไม่ตื่นก็ไม่ได้ใส่บาตร พระก็อดไป ในวันพระคุณยายจะเตรียมปิ่นโตไปทำบุญที่วัดเป็นประจำ แต่ก็ดื่มเหล้าด้วย แต่เวลากลับมาจากวัดคุณยายก็จะแวะร้านค้าข้างทาง พอกลับจากวัดก็ ดื่มล้างแค้นเลย ทีละเป๊ก เหล้าขาวตามต่างจังหวัดจะขายเป็นเป๊กหรือกั๊ก คุณยายเป็นคนที่ดื่มเหล้าเก่งมาก จนชาวบ้านแถวนั้นได้ฉายาว่า ยายแพงขี้เมา เวลาลูกไปไหนมาไหนจะมีคนถามว่า ไอ้หนูลูกใครเนี่ย เขาก็จะตอบกันว่าก็หลานยายแพงขี้เมาเนี่ยไง ซึ่งประโยคนี้ทำให้ลูกเนี่ยอายมากไม่ได้ชื่นชมกับ ฉายานี้เลย เวลาคุณยายไม่เมาเนี่ยคุณยายจะเป็นคนน่ารักน่าเข้าใกล้น่าน่าเคารพ เนี่ยเห็นไหมปกติของคนที่ไม่เมานะ อยู่ได้แล้วอบอุ่น คุณยายเป็นคนรับผิดชอบในหน้าที่แม่บ้านได้เป็นอย่างดี แต่คุณยายมักจะใช้ลูกไปซื้อเหล้าที่ร้านค้าเป็นประจำ ใจจริงแล้วลูกน่ะไม่อยากจะไปซื้อให้เลย เพราะผลของการที่คุณยายไปดื่มเหล้าแล้ว ทำให้ลูกอยู่ไม่มีความสุขเลยค่ะ เพราะเวลาคุณยายเมาแล้วคุณยายก็จะพูดบ่นในสิ่งที่ไม่เคยพูดเลย พูดถึงความหลังเก่าๆที่ไม่ค่อยจะดีนัก บางทีก็อาละวาดปาข้าวของหรือบางทีด่าว่าลูกหลาน มีอยู่ครั้งหนึ่งลูกเถียงคุณยาย คุณยายก็เลยเข้ามาคว้าข้อมือของลูก หวังจะตีให้เจ็บ แต่ลูกสะบัดข้อมืออย่างแรง จนคุณยายกระเด็นล้มลง คุณยายโกรธมาก จึงคว้ามีดที่เอาไว้ใช้ถางหญ้าข้างตุ่มน้ำ จะมาทำร้ายลูก ลูกจึงวิ่งหนี คุณยายขว้างมีดตามหลังลูกมาติดๆลูกแทบเอาชีวิตไม่รอดเลยค่ะ เวลาคุณยายเมาอาละวาดอย่างนี้ลูกต้องลี้ภัย ไปนอนที่บ้านญาติใกล้ๆบ้าน รอจนกระทั่งคุณยายหายเมาจึงกลับเข้าบ้าน เหตุการณ์สุดท้ายที่ลูกจำได้ไม่เคยลืมเลยคือ คุณยายเมากลับบ้านมา ตอนนั้นเป็นเวลากลางคืน ซึ่งเป็นเวลาพักผ่อนของทุกคนในบ้าน แต่คุณยายกลับพูดบ่นให้คุณตาถึงเรื่องในอดีตถึงคุณตาเคยหนีคุณยายไปมีเมียน้อย ก็เมาอย่างนี้เขาก็ต้องไปหาคนไม่เมานะ คุณยายพูดไม่หยุดจนคุณตาซึ่งนอนเข้าไปแล้วรู้สึกหงุดหงิดรำคาญ รักเพียงไหนก็ตาม รักคุณยายเพียงไหนก็ตาม ก็ยังไปหยิบด้ามไม้กวาด ตีหน้าคุณยายอย่างแรง ปรากฏว่า อันไหนแข็งกว่ากัน
ไม้กวาดนะ
ด้ามไม้จนด้ามไม้กวาดและใบหน้าของคุณยายแตกเลือดไหลจนดูไม่ได้ ลูกจะไปหาสำลีและแอลกอฮอล์มาเช็ดทำความสะอาดแผล มันน่าใส่สติ๊กนินลงไปด้วย ให้คุณยายและหายามาทาให้ แต่คุณยายยังก็ยังไม่เลิกดื่มเหล้า แต่จะพูดน้อยลง เพราะเจ็บปาก <laughs> เจ็บปาก คุณตาคงคิดเบื่อคุณยายขี้เมา เลยไป ไปบวชเป็นพระ จนกระทั่งปัจจุบันเป็นระยะเวลาสิบสองพรรษาแล้วค่ะ ปัจจุบันคุณยายดูรายการฝันในฝันวิทยาทุกวันอ้าววันนี้คงนั่งฟังอยู่ จนนั้นแม่คุณยายเลิกดื่มเหล้าไปได้เยอะมากแล้ว แต่ก็ยังมีแอบไปดื่มบ้าง อ้าว ความเมายังไม่ใช่มีเฉพาะแต่คุณยายเท่านั้น ยังมีไปถึงคุณน้า ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณแม่ด้วยค่ะ ก็คือลูกยายแหละ จากเดิมที่ดื่มเป็นเพื่อนสามีเพียงเล็กน้อย ทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งติดเป็นนิสัยที่ต้องดื่มเหล้าเป็นประจำทุกวัน คุณน้าได้แต่งงานกับสามีซึ่งเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง ซึ่งสามีของคุณน้าคนนี้อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณคุณตาของลูกเลย คือรุ่นพ่อนะ มาสืบรู้ทีหลังว่าสามีของคุณน้ามีภรรยาอยู่แล้ว สามีของคุณน้ามักจะชอบดื่มเหล้าเวลารับประทานอาหารทุกมื้อ คุณน้ามีลูกชายคนหนึ่งรุ่นราวคราวเดียวกับลูก เราเติบโตมาด้วยกัน ลูกชายของคุณน้าคนนี้นิสัยดีแต่มักชอบเล่นซนเหมือนอย่างเด็กผู้ชายตามต่างจังหวัดทั่วไปคือ ชอบออกไปยิงนก นิสัยดีอหย่างวะเนี่ย บางทีเก็บเอาลูกนกเอี้ยงมาเลี้ยงที่บ้าน ลูกชายคุณน้าเสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกเมื่ออายุได้ประมาณสิบเอ็ดปี คุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวของคุณแม่ ก่อนหน้านี้ คุณป้าเป็นคนที่มีอัธยาศัยขยันในการนำมาหากินประหยัดพยายามทำทุกวิธีทาง ที่จะทำให้ครอบครัวมีเงินมีทองมีหน้าตาทางสังคม ชอบทำบุญ แต่ขี้โมโหอารมณ์ร้อน บางครั้งที่ลูกยังเด็ก บางทีลูกอยู่กับคุณยายไม่ไหวก็จะไปอยู่บ้านคุณป้าบ้าง ปัจจุบันคุณป้า เป็นโรคเสื่องซึมเฉื่อยชา ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคประสาทเป็นประจำทุกเดือน โดยมีคุณแม่ของลูกดูแลอยู่ น้าชาย ซึ่งเป็นน้องชายคนเล็กของคุณแม่เป็นคนอัธยาศัยดี ชอบสอนสิ่งดีๆให้หลานๆน้าชายเข้ามาทำงานในกรุงเทพ พอกลับไปที่บ้านก็มีอาการทางโรคจิตประสาท กลัวว่าคนโน้นคนนี้จะมาทำร้ายตัว ปัจจุบันน้าชายบวชเป็นสามเณรที่วัดแถวบ้านที่ต่างจังหวัด แต่ก็จะมีอาการพูดและหัวเราะคนเดียว โอ้ที่เป็นจิตประสาทนี่อย่าไปบวชเป็นสามเณรเลยเป็นกองเสบียงดีกว่า แต่ยังดีที่จำพี่น้องทุกคนได้และยังต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคประสาท เพื่อนำยามารับประทานเป็นประจำทุกเดือนเช่นเดียวกับคุณป้า โดยมีคุณแม่คอยเป็นธุระให้เช่นกัน คุณยายเคยเล่าให้ฟังว่าคุณยายทวดซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณตาก็มีอาการทางโรคจิตประสาทเช่นเดียวกับคุณป้า และน้าชายของลูก ซึ่งคุณยายได้ดูแลจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตของคุณยายทวดเลย คุณป้าของลูกอีกคนหนึ่งเป็นพี่สาวคนโตของแม่ ประสบอุบัติเหตุถูกหินลูกลังหล่นทับขณะรับจ้างขุดดินอยู่ทำให้เป็นอัมพาตอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ปี คำถาม คุณพ่อตายแล้วไปไหน กรรมใดจึงป่วยเป็นมะเร็งปอดและถุงลมโป่งพอง ตอนนี้มีสภาพเป็นอย่างไรได้รับบุญที่ลูกและญาติญาติอุทิศไปให้หรือไม่ คุณพ่อของลูกฝากข้อความอะไรมาบอกลูกและคุณแม่หรือไม่คะ ช่วยจำคำถามนะจ๊ะ เพราะกรรมใดคุณป้าและน้าชายจึงเป็นโรคประสาท ในเวลาใกล้เคียงกัน เป็นเพราะกรรมพันธุ์ที่เนื่องมาจากคุณยายทวดหรือไม่ ทำอย่างไรทั้งสองคนจึงจะหายจากโรคนี้คะ กรรมใดทำคุณน้า ซึ่งเป็นน้องสาวคุณแม่ได้แต่งงานกับคนคนที่มีภรรยาแล้วโดยที่ไม่เคยรู้เลย และแถมยังขี้เหล้าอีกด้วย ลูกชายคุณน้าตายแล้วเป็นไหนมีสภาพเป็นอย่างไรได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ด้วยกรรมที่ทั้งคุณยายและคุณน้าดื่มสุรานี้จะส่งผลอย่างไรในอนาคต และลูกในฐานะคนซื้อเหล้าให้จะได้รับผลกรรมอย่างไรจะแก้ไขได้อย่างไรบ้างคะ พี่สาวคนโตของคุณแม่ทำไมถึงโดนหินลูกรังหล่นทับจนเป็นอัมพาต และเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยตายแล้วไปไหนตอนนี้มีสภาพเป็นอย่างไร ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ คุณพ่อคุณแม่และตัวลูกทำกรรมร่วมกันมาอย่างไร เพราะกรรมใดลูกจึงเกิดมาอยู่ในครอบครัวของคนขี้เมา แต่เหตุใดลูกจึงรู้สึก รักและผูกพันกับคุณยายทั้งๆที่คุณยายเป็นคนขี้เมา ลูกทำกรรมอะไรมาจึงเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะฝืดเคืองแต่ก็ยังได้เรียนจนจบระดับระดับปริญญาตรี และในเวลานี้ลูกควรจะทำหน้าที่ของลูกที่ดีต่อคุณแม่อย่างไรจึงจะดีที่สุดคะ ลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรจึงได้มีโอกาสสร้างบารมีตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา แต่ทำงานชมรมพุทธและเมื่อจบการศึกษาแล้วก็ได้มาเป็นบัณฑิตแก้ว และเพื่อนๆที่เป็นบัณฑิตแก้วรุ่นเดียวกันสร้างบารมีกันมาอย่างไรคะ ทำอย่างไรลูกจึงจะสร้างได้สร้างบารมีตามติด พระเดชพระคุณหลวงพ่อและหมู่คณะไปได้ตลอดชีวิตตลอดรอดฟัง ก็ทำตลอดสิจ้ะ และได้กลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษคะ เจ้าแต่ไว้ลูกปรารถนาที่ได้บวชในร่มเงาพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัยลูกควรสร้างบารมีอย่างไรจึงจะได้สมความปรารถนานี้คะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วนำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณพ่อเป็นมะเร็งปอดและถุงลมโป่งพองเพราะ กรรมปัจจุบันที่ดื่มสุราและสูบบุหรี่ กับกรรมฆ่าสัตว์เป็นอาหาร และค้าขายในอดีต ตายแล้วไปอยู่ยมโลก กำลังถูกกรอกน้ำทองแดง แต่บุญบวชแบบอาศัยผ้าเหลือง และไม่ได้ตั้งใจบวช ยังคุ้มไม่ให้ไปตกมหานรกขุมห้าอยู่ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ดีขึ้นมาบ้างแต่ยังไม่หมดกรรม ตอนนี้ พ่อรู้สำนึกผิดแล้ว และรู้ว่า สิ่งที่ตัวทำไว้นะไม่ดี ด้วยจิตที่ สำนึกผิดนี่แหละ ตอนนี้ กรรมจึงบางลงมา และอยากจะพ้นทุกข์ทรมานจากยมโลกมาก ให้ลูกทำบุญอุทิศไปให้ท่านดีทีก็จะดีขึ้นกว่านี้อีกจ้ะ คุณป้าและน้าชายมีเศษกรรมสุราในอดีตตามมาส่งผลจึงทำให้มีอาการของประสาท ในเวลาใกล้เคียงกัน เป็นกรรมส่วนตัวเชื้อสายเศษกรรมสุรา จึงทำให้มาเกิดในตระกูลเดียวกัน ที่มีเชื้อสายเศษกรรมสุราคล้ายๆกันมารวมประชุมกันเกิด เป็นสโมสร เป็นที่ชุมนุม ตระกูลนี้เป็นที่ชุมนุมของผู้มีเชื้อสายเศษกรรมสุรา จะแก้ไขก็ให้ที่จะให้หนักเป็นเบาก็ต้องทำบุญทุกบุญให้มากๆแล้วก็อธิษฐานจิตให้ดีทีเดียวก็จะไปตัดเรานิบากกรรมให้หนักเป็นเบาได้ เศษกรรมกาเมและเศษกรรมสุราของน้าสาวในอดีต จึงดึงดูดให้มาได้สามีที่มีภรรยาอยู่แล้ว โดยตัวต้องตกเป็นภรรยาน้อยและดื่มสุราด้วย เป็นภาพในอดีตของน้าสาวเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะได้ สามีขี้เมา ลูกชายน้าสาวตายแล้วช่วงแรกก็วนเวียนอยู่นิดนึง ตอนนี้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เพื่อแก้ไข ตัวเองใหม่ ถ้าหากเจอกัลยาณมิตรได้บุญที่อุทิศให้ในช่วงแรกตามประเพณีเลยจ้ะ การดื่มสุราของคุณยายและน้าในปัจจุบันนี้ก็จะทำให้ตกไปอยู่ในวงจรอบาย คือ ถ้าคุณยายดูฝันในฝันตอนนี้นะจ๊ะต้องฟังนะจ๊ะ จะฟังไปดื่มไปก็ตามสะดวกเถอะ ถ้าก่อนตายเห็นภาพเหล่านี้ คือภาพที่ดื่มสุราและทำอะไร เมาและทำอะไรเนี่ย เกิดขึ้น จะทำให้ใจเศร้าหมองแล้วไปมหานรก ขุมห้า ไปอุสธนรกยมโลกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แต่กรรมบางลงก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นคนบ้าใบ้ปัญญาอ่อนเป็นต้น เป็นโรคจิตประสาทอะไรพวกนี้ ส่วนคนซื้อเหล้าไปให้ก็จะมีเศษกรรม คือจะต้องไปดูแลพวกมีเศษกรรมสุรา ที่เป็นใบ้เป็นบ้าประสาทปัญญาอ่อนเป็นต้น หรืออย่างน้อยก็ไปเกิดในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับสุราจ้ะ จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญให้เยอะๆคือหักดิบเลิกดื่มซะ สั่งสม ว่าอันนี้สำหรับผู้ที่ไปซื้อนะจ๊ะ สั่งสมบุญให้เยอะๆและอธิษฐานจิต ให้ดีอย่าให้อยู่ในวงจรเหล่านี้อีกเลย พี่สาวคนโตของคุณแม่ต้องประสบอุบัติเหตุหินถล่มจนเป็นอัมพาตและตายแต่อายุยังน้อยเพราะ กรรมเลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่าขายและฆ่ากินเป็นประจำในอดีต เวลาจะฆ่าจะทุบไปที่หัวและตัวเช่นหมูเป็นต้น กรรมนี้ตามมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วช่วงแรกก็ไปเป็นกายสัมภเวสีร่อนเล่อยู่นิดนึง ไม่ได้รับบุญที่อุทิศไปให้บ้างก็เป็นเหมือนภูมิเทวา แต่ก็ยังมีความเป็นอยู่ที่อัตคัด เพราะบุญที่อุทิศไปให้ยังน้อย อุทิศไปแบบไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่ กรรมในอดีตของลูก เป็นเศรษฐีมีบริวารมาก ตัวลูกนะ ชอบเฮฮาสังสรรค์และชอบเลี้ยงเหล้าเพื่อนและลูกน้อง เพื่อผูกใจเขาเอาไว้นะ แต่ตัวเองไม่ได้ดื่มลงนะ ดังนั้นเมื่อกรรมส่งผลจึงต้องมาอยู่แวดวงคนขี้เมาเช่นมีพ่อขี้เมามียายขี้เมาเป็นต้นจ้ะ ลูกต้องมาอยู่กับคุณยายขี้เมาเพราะอดีตชาติคุณยาย คนเนี้ยคุณยายปัจจุบัน ที่กำลังดูจานอยู่เนี่ย คุณยายคือลูกน้องเก่าของลูก ตอนที่ลูกเป็นเศรษฐี และลูกเคยเลี้ยงเหล้าเพื่อผูกใจลูกน้องชาตินั้น กับปัจจุบันได้เกื้อกูลกัน คือคุณยายได้เลี้ยงลูกมาก่อน จึงมีความผูกพัน รักเคารพท่านจ้ะ กรรมบางชาติบางช่วง ลูกน่ะตระหนี่ไม่ได้ทำทาน เมื่อกรรมนี้ตามมาส่งผล จึงต้องมาเกิดในครอบครัวที่มีฐานะฝืดเคือง แต่บุญที่เคยสงเคราะห์ญาติได้สนับสนุนในทุนการศึกษาแก่ญาติ จึงทำให้ชาตินี้มีโอกาสศึกษาจนจบปริญญาตรี กับอีกทั้งตนเองเป็นคนใฝ่หาความรู้ข้ามชาติมาด้วยจ้ะ ในเวลานี้ลูกควรจะคอยดูแลให้กำลังใจท่าน และตั้งใจทำงานในภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย จะได้เป็นบุญของลูก และอธิษฐานจิตให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งในชาตินี้และภพชาติต่อไปจ้ะ เพื่อนๆลูกสร้างบุญกับหมู่คณะมาหลากหลายรูปแบบ แต่ก็มารวมเจอกัน เช่นบางคนในอดีตเป็นกุลบุตรกุลธิดา และปรารถนาที่จะเข้ามาสร้างบารมี บางคนก็เป็นชมรมแม่บ้าน บางคนก็เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช บางคนก็เคยบวชเป็นพระ เผยแผ่งานพระพุทธศาสนา บางคนก็เคยครองเรือนได้เห็นทุกโทษภัยในการครองเรือน ก็อธิษฐานจิตประพฤติพรหมจรรย์ในชาติต่อไปจ้า ส่วนตัวลูกเองในพุทธันดรที่ผ่านมาน่ะ มีชีวิตที่ดีมากกว่าชาตินี้ โดยบิดามารดาได้พาเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆ แต่ด้วยความเป็นเด็กเมื่อเข้าวัดแล้วก็ไม่ได้สนใจธรรมะอะไรหรอก เที่ยววิ่งเล่นไปเรื่อย ต่อมาโตขึ้นก็เป็นหลงระเริงทางโลกอยู่พักหนึ่ง เมื่อประสบทุกทางโลกก็ได้คิดจึงหวนกลับคืนมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีก ในบั้นปลายและก็อธิษฐานจิตว่าชาติต่อไป ขอได้เข้าวัดสร้างบารมีประพฤติพรหมจรรย์เพราะเบื่อแล้วกับชีวิตการครองเรือน นี่ก็เป็นชมรมแม่บ้านเหมือนกัน พอมาถึงชาตินี้วิบากกรรมที่เคยเข้าวัดตั้งแต่เด็กแล้วไม่ได้สนใจธรรมะได้แต่เที่ยววิ่งเล่นจนเมื่อโตก็ออกไปผจญโลก ทำให้กรรมเก่าที่เคยตระหนี่และเลี้ยงเหล้าในแต่ละชาติในแต่ละชาตินะไม่ใช่ชาติเดียวกัน ตามมาส่งผลให้เกิดในตระกูลฝืดเคือง แล้วต้องมาอยู่ในครอบครัวขี้เมาเลยจ้ะ หลายๆชาติกรรมหลายๆชาติมารวมกัน ลูกก็ให้ทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายเต็มที่ แล้วตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญ และประพฤติพรหมจรรย์ไปจนตลอดชีวิต และอธิษฐานจิตติดตามตามติดไปสร้างบารมีร่วมกันอีก ตายแล้วก็ให้ไปอยู่ดุสิตบุรีวงศ์บุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ เมื่อมาเกิดใหม่ก็ให้ได้เป็นผู้ชายออกบวชจนตลอดชีวิตจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.